สวัสดีครับ ได้เวลาของสมิติ Samitivej Club Live แล้วนะครับ พบกันแบบนี้นะครับทุกเดือนเลยนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเป็นสัปดาห์พิเศษเลยครับ ที่เราต้องการมุ่งเน้นไปที่ประเด็นของการคลอดก่อนกำหนดนั่นเองนะครับ เพราะวันเสาร์นี้นะครับ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เป็นวัน World Prematurity Day นะครับ หรือว่าวันแห่งทารกคลอดก่อนกำหนดโลกนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เลยเกิดเสวนาครั้งนี้ขึ้นนะครับ เป็นหัวข้อพิเศษเลยทีเดียวเกี่ยวกับท้องในวัย สามสิบ บวกนะครับ ว่าจะมีลูกที่สมบูรณ์แข็งแรงยังไง รวมไปถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการป้องกันการคลอดก่อนกำหนดอีกด้วย น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับ แน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีสูตินรีแพทย์นะครับ ประจำสมิติเวชของเรานะครับ และคุณแม่ผู้มีประสบการณ์นะครับ เป็นคุณแม่แฝดสามเลยทีเดียว Amazing มากๆเลยนะครับ วันนี้ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับท่านอาจารย์บุญศรีนะครับ อาจารย์ จันทรัตน์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับแล้วก็คุณบุ๋มนะครับ สมฤดีนะครับ ท่านอาจารย์บุญศรีก็เป็นสูตินรีแพทย์นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์
ครับ
นะครับ ก็แน่นอนว่าความรู้ความเชี่ยวชาญของท่านอาจารย์เต็มเปี่ยมทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการดูแลเด็กนะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดการกับการป้องกันนะครับ การคลอดก่อนกำหนดนั่นเองนะครับ ส่วนคุณบุ๋มนะครับเป็นคุณแม่นะครับแฝดสาม
ค่ะ ใช่ค่ะได้มาแบบธรรมชาติ
นะครับแต่ ไม่ใช่แค่แฝดสามเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ มีมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยใช่ไหมครับรวมแล้วตอนนี้ผลิตผลมีกี่คนด้วยกันครับตอนนี้ครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งหมดห้าคนค่ะ
ห้าคนนะครับแหมเป็นคุณแม่ที่สตรองมากๆนะครับเรียกว่า
ขอบคุณค่ะ
วุ่นวายเลย นะครับ
พอสมควรค่ะคุณหมอ แต่ก็สนุกมากค่ะ
ครับ เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขนะครับเชื่อครับคุณบุ๋มครับ
ใช่ค่ะ
ผมเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ขอเริ่มต้นที่ท่านอาจารย์บุญศรีก่อนเลยดีกว่านะครับ
ครับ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 
เราพูดกันไปถึงปัญหาเรื่อง การตั้งครรภ์ที่เราอยากให้เด็กๆสมบูรณ์
ครับ
นะครับ พอพูดถึงคำนี้นะครับ แน่นอนก็เกิดคำถามขึ้นมาละนะครับ
อ่า
ว่าไอ้คำว่าสมบูรณ์เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทางสูตินรีแพทย์เขามีเกณฑ์อย่างไรบ้างครับ ที่เป็นเป้าหมายครับที่เราอยากจะถึง
อ่าอันอันแรกเลยนะอันแรกก็คือเข้าธีมเลยนะ
ครับ
ก็คือว่าควรจะอยู่จนครบกำหนด
กับความกดดันเล็กน้อยนะครับ
ใช่ค่ะได้แต่ คือภาวนาให้ลูกแข็งแรงแล้วก็คือไม่ไม่ขาดการที่จะพบคุณหมอเลยค่ะ
ครับผม แต่ตอนนี้น้องๆก็โอ้โหนี่นะครับ มีภาพมาแล้วด้วยนะครับ น้องๆก็ตอนนี้สามเดือนแล้ว
ตอนนี้สามเดือนแล้วค่ะคุณหมอค่ะ
นะครับ ตั้งครรภ์ได้ตอนนั้นถึงกี่สัปดาห์ครับ
สามสิบสอง weeks ค่ะ ค่ะสามสิบสอง
นะครับผมก็
weeks
เก่งมากนะครับสำหรับแฝดสามนะครับ
ค่ะบุ๋มคิดว่าประมาณ แปด เดือนครึ่งนะคะ
ครับผมก็จะมีวิลเลียม เจมส์นะครับ และก็แม็กซิมัส
Maximus
มัสมัสนะครับโอ้โห
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ
ทั้งสามคนสุขภาพแข็งแรงดีมากๆค่ะ
อ่าโอ้น่ารักมากๆเลย
เป็นโชคดีของคุณแม่ด้วยที่ลูกแข็งแรงดี แล้วก็การทานนม
ครับ
การนอนหลับนะคะ สุขภาพภายในทุกอย่างคือดีค่ะ
ครับ
ตรวจสุขภาพต่อเนื่องค่ะ
เยี่ยมไปเลยนะครับ แต่เห็นว่ากว่าคุณบุ๋มเนี่ยนะครับ จะมีน้องๆนะครับที่สุขภาพแข็งแรงดีน่ารักอย่างที่เราเห็นกันไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ระหว่างทางก็เกิดเหตุการณ์อะไรหลายอย่างเหมือนกัน แล้วก็ต้องปรึกษากับท่านอาจารย์บุญศรีตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยขาดการติดต่อกับคุณหมอเลย เพราะว่าเนื่องจาก
ครับ
เอ่อ การตั้งท้องแฝดสามเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดามากค่ะ
ครับ
แล้วก็ความเสี่ยงเยอะด้วย
อืม ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงระหว่างที่บุ๋มตั้งครรภ์เนี่ย เอ่อ เราก็จะมีความเสี่ยงเข้ามา บุ๋มเคยมี ตอนนี้เล่าได้ไหมคะ
เอาเลยครับ อยากให้แชร์นิดนึงดีกว่าว่าระหว่างทางก่อนจะมีสามหนุ่มนี้มาเนี่ยครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
คือ เอ่อ ช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ยเราก็ใช้ชีวิตปกติใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นพอท้องเริ่มใหญ่ขึ้น ซึ่งขนาดท้องเจ็ดเดือนก็ใหญ่มากแล้วอะค่ะ เราก็ใช้รถเข็นช่วยนะคะช่วงปลายเทอมเนี่ย
ครับ
เอ่อ แล้วก็ไม่สามารถเดินได้ปกติ
อ่าอย่าลืมว่ามีถึงสามคนด้วยกัน
ใช่เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยบุ๋มเองเนี่ยพลาดมากเลยตรงที่ตอนเข้าห้องน้ำอาบน้ำอะค่ะ ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่คาดคิดคือล้มในห้องน้ำห้องอาบน้ำ
ครับโอ้โห เรื่องใหญ่มากนะฮะ
ใหญ่มากแล้วบุ๋มตัวสั่นไปหมดเลยค่ะคุณหมอเป็นอะไรที่วินาทีเป็นวินาที
ครับ กลัวที่สุดในชีวิต
ตายเลยทีเดียวใช่
ว่าได้นะครับ
แล้วโชคดีบุ๋มได้แต่ภาวนาว่าเลือดอย่าหลั่งออกมาเลือดอย่าหลั่งออกมา แล้วก็รีบมาหาคุณหมอเลย
โอ้ครับผม
แล้วก็ตรวจตรวจสุขภาพเด็กทั้งสามคนโชคดีไม่มีความผิดปกติใดๆ
แข็งแรงดี ครับผม
โล่งมากค่ะ
ผ่านไปได้หนึ่งเรื่องแต่เห็นว่ามีอีกหลายเหตุการณ์เลย
หนึ่งเรื่อง
ระหว่างที่จะได้สามหนุ่มนี้มานะครับ
ใช่ค่ะคุณหมอยังมีอีกคือเนื่องด้วยครรภ์ของเราเนี่ยใหญ่แล้วทีนี้เนี่ยเวลาผิวหนังเราขยายเนี่ยมันมีการขยายผิดปกติ เพราะว่าท้องใหญ่กว่าคุณแม่
ครับ
single
อ่า
เอ่อ single pregnancy ธรรมดา
pregnancy ธรรมดาที่มีที่มีลูกคนเดียวนะครับ
ใช่แล้วบุ๋มเกิดภาวะที่เป็นผื่นคันมากเลยอะค่ะ คันในที่นี้คือคันแล้วก็เป็นผื่นขึ้นทั้งตัวบุ๋มทนไม่ได้บางทีนอนไม่หลับ
ครับ
ปรึกษาคุณหมอผิวหนังอาจารย์บุญศรีแนะนำนะคะ
ครับ
ปรึกษาคุณหมอผิวหนังที่นี่ด้วยแล้วก็ทายาทุกอย่างผ่านไปเป็นอาทิตย์หนึ่งอาการก็ดีขึ้น
ครับ ครับ ก็ผ่านไปได้ อ่ะครับ
ใช่ค่ะ
จนถึงตอน
ต้องใช้ความอดทน
สามสิบสองสัปดาห์
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็
ครับ
ผ่านมา สามสิบสอง สัปดาห์มีอยู่เช้าหนึ่ง ตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยบุ๋มนอนกระสับกระส่ายมาก รู้สึกว่าไม่สบายตัวเลย แต่บุ๋มคิดว่าเป็นปกตินะคะ ครรภ์ใหญ่ขึ้นทุกวัน แล้วก็หลังจากนั้นตื่นเช้ามาหกโมง
ครับ
เข้าห้องน้ำปัสสาวะปกตินะคะ ซึ่งคนท้องจะปัสสาวะบ่อยมาก แล้วก็กลับมานอนเอนตัวสักพักหนึ่งดังโพละเลยค่ะ
อื ม
น้ำเดิน
ครับ เรียกว่าจะมาก่อน
จะมาก่อนวันที่
นะครับ
ยี่สิบแปด
ครับ
เอ่อ กรกฎาคมนี้เองค่ะ
ครับครับ
หยกๆเลยคือน้ำเดินเพราะว่าแม็กซิมัสลูกชายคนเล็กบุ๋มเนี่ยให้คุณหมออธิบายก็ได้ว่าเขาอยู่ข้างล่างสุด
อ่าครับผม
ค่ะ
คือพอดีพอดีคุณบุ๋มเนี่ยมีแฝดสามใช่ไหมฮะสองคนเจมส์กับวิลเลียมเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างดีประมาณสองโลเศษสองโลหนึ่ง
ครับ
สองโลสองนะฮะ
ครับ
แต่แม็กซิมัสเนี่ยจะเล็กสุดโลแปดแล้วอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างสุด
อืม อยากมาก่อน
เขาอยากมาวันนั้น
<laughs> ใจร้อนใจร้อนนะครับ
มาก่อน
ครับ
ซึ่งซึ่งเอ่อโชคดีมากเลยคือคือปัจจุบันครรภ์แฝดเนี่ยเราเราจะใส่ห่วง
อ่าครับอันนี้เป็นประเด็นที่ดีมากนะ
ป้องกันการคลอดกำหนดเราเรียก pessary นะฮะ เราเราจะใส่ตั้งแต่ก่อนที่หลังจากที่ตรวจดาวน์ซินโดรมแล้วไม่มีก็คือประมาณสิบสองสัปดาห์เราจะใส่เลยในครรภ์แฝด
ใส่ได้เลย
เนื่องจากในครรภ์แฝดเนี่ยทำนายยากมากเลยว่าเมื่อไหร่ปากมดลูกจะสั้นเมื่อไหร่จะมี
ครับ
ค่ะ
ปัญหา แล้วก็พอดีคุณบุ๋มเนี่ยมีลูกมาแล้วสองคน
ครับ
แล้วปกติคนที่สามจะคลอดเร็วและง่ายมากเลย
ครับ
ค่ะ
นั้นตอนตอนคุณบุ๋มน้ำเดินเนี่ยถ้าไม่มีห่วงกั้นอยู่เนี่ยคุณคุณแม็กซิมัสน่าจะคลอดที่บ้าน
ต้องขอบคุณคุณหมอที่
อาจ
ที่บ้าน
แนะนำ
จะเรื่องราว
เรื่องราว
ไม่ได้เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วคุณหมอบอกว่า
ใช่
นะครับ
เสี่ยงมากเลย ถ้าหากว่าน้ำเดินด้วยเราต้องผ่าคลอดด้วย
ครับ
เพราะเนื่องจากเราท้องท้องแฝดสามเราต้องแนะนำให้
ใช่
ระวังเป็น
ผ่า
ใช่เพราะพอดีคุณบุ๋มเนี่
พิเศษเลย
ใช่ค่ะ
ยพอดีเป็นแฝดสามที่ใช้รกเดียวกัน
ครับ
ใช้รกเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีก
ซับซ้อนเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าคนคนหนึ่งออกมา
มีการแชร์ นะครับ
แชร์
ปุ๊บเนี่ยอีกสองคนออกข้างบนก็จะมีปัญหา
แชร์คอร์ดบลัด ค่ะ
นะครับ
กลับมาที่ท่านอาจารย์บุญศรีอีกนิดนึงดีกว่านะครับทีนี้ได้ฟังเรื่องราวของคุณบุ๋มไปแล้วจะเห็นได้ว่าการตั้งครรภ์เนี่ยนะครับมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างนั้นไม่มากมายเลย
ครับครับ อ่าใช่
โดยเฉพาะการตั้งครรภ์ในครรภ์แฝด
อ่า
นะครับทีนี้ปัจจุบันนี้เรามีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับสำหรับคุณแม่ทุกๆคนไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องครรภ์แฝดอยู่นะครับหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
คุณหมอเองนะครับมีวิธีการจัดการยังไงบ้างระหว่างการฝากครรภ์ครับที่เป็นพิเศษมากขึ้นในยุคนี้
ปัจจุบันเนี่ยเวลาเวลามาฝากครรภ์เนี่ยเราจะประเมินเลยนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเสี่ยงอะไร
ครับ
นะฮะเช่นเอ่อในโดยทั่วไปเนี่ยความเสี่ยงก็คือว่าโอกาสคลอดก่อนกำหนดจะประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะโอกาสที่จะเป็นครรภ์เป็นพิษประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอกาสเป็นเบาหวานประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
โอกาสเอ่อลูกผิดปกติประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ
ครับ
ทั่วไปนะฮะทั่วไป
เป็นข้อมูลแฟกต์นะครับ
ต้นทั่วไปตอนนี้พออายุสามสิบหรือว่าสามสิบห้าขึ้นไปเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือว่าโอกาสลูกผิดปกติก็จะเยอะขึ้นเนื่องจากโครโมโซมเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
โอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนทั้งหลายที่พูดมาก็จะบวกเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ยเวลามาฝากครรภ์เราก็ต้องประเมินแหละ
ครับ
ว่าว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้างแต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเราไปไกลมากนะ
ครับ
การประเมินทำได้ค่อนข้างดี
ครับ
เช่นง่ายๆเลยนะฮะง่ายๆเลยเอาเรื่องคลอดก่อนกำหนดเพราะวันนี้เป็นเรื่องคลอดกำหนดคลอดกำหนดเนี่ยปัจจัยเสี่ยง หลักๆเลยก็คืออันที่หนึ่งถ้ามีประวัติคลอดก่อนกำหนดในครรภ์ที่แล้ว อันนี้มาถึงเสี่ยงเลย เราต้องรีบให้ยาเลย ปัจจุบันเรามียาฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะฮะ
ครับ
ให้เริ่มให้ตั้งแต่ปกติเราจะเริ่มป้องกันตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป
ครับ ครับ
ก็คือหลังจากที่เราตรวจดาวน์ซินโดรมแล้วว่าไม่มีดาวน์ซินโดรมแล้ว
ก็จะเริ่มให้ยาไปเลย
นะฮะ ก็จะเริ่มให้ยาโปรเจสเตอโรนสอดทางช่องคลอด
นะ เป็นยาสอด
เป็นยาสอดทางช่องคลอด
คุณบุ๋มก็ได้รับเหมือนกันใช่ไหมครับเป็นครรภ์
ใช่
ต่อเนื่องค่ะได้รับตลอดค่ะ
แฝดด้วย ครับ
ของคุณบุ๋มนี่พิเศษหน่อยต้องเป็นครรภ์แฝด
แล้วก็คุณหมอมีเพิ่มโดสค่ะ
งั้นโดสก็ต้องเยอะขึ้น โดสต้องเยอะขึ้นนะฮะ
ครับ ก็ต้องอยู่ภายใต้ความควบคุมของคุณหมอนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่อันที่สองก็คือ
อื่นๆครับอาจารย์
อันที่สองก็คือเราต้องวัดความยาวปากมดลูก
อืม
ซึ่งซึ่งปัจจุบันเราเราจะเน้นเลยว่า ไอ้ทุกท้องนะฮะควรจะได้รับการวัดปากมดลูก
ครับ
ถ้าปากมดลูกสั้นปุ๊บเนี่ยจะต้อง ให้การป้องกันเพิ่มขึ้น
รีบจัดการ
ใช่
นะครับ
อ่าเช่นเอ่อถ้าเกิดไม่เคยได้โปรเจสเตอโรนเราก็ต้องเริ่มให้โปรเจสเตอโรน ถ้าเกิดให้โปรเจสเตอโรนแล้ว ยังสั้นต่อไป
ครับ
เราก็จะมีวิธีสมัยก่อนเราจะใช้เย็บปากมดลูก
ที่ได้ยินกันว่ามีการแบบเย็บปากมดลูกแล้วก็นอนพักนะครับ
เย็บผูกปากมดลูกใช่ใช่
แล้วมีทางเลือกอื่นๆไหมครับอาจารย์
ปัจจุบันเรา ปัจจุบันเราเราไม่ค่อยได้ทำนะ เพราะว่าเย็บปากมดลูกเนี่ยที่หนึ่งกระบวนการซับซ้อนต้องทำในห้องผ่าตัด
ครับ
ต้องนอนโรงพยาบาล เออเวลาเย็บเนี่ยจะไปเข็มมันจะไปทิ่มถุงน้ำคร่ำทำให้ถุงน้ำคร่ำแตกได้
กลายเป็นมีผลข้างเคียงแทรกซ้อนมาอีก
เกิดการติดเชื้อได้ใช่ แล้วก็เวลาที่คนไข้เจ็บท้องมาต้องรีบตัดออก
ครับ
เพราะถ้าไม่ตัดออกเนี่ยโดยที่ยังผูกอยู่เนี่ยมดลูกแตกได้
อืมนั่นสิครับ
ปัจจุบันเราก็ใช้วิธีใส่ ห่วงเรียก pessary นะทำจากซิลิโคน
อ๋อ ครับ ครับ
ใส่เข้าไปเลย แล้วก็อันนี้ทำที่ห้องตรวจธรรมดา
ครับ
ทำเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย
ครับ
ซึ่งซึ่งอย่างเคสคุณบุ๋มเนี่ยถือว่าได้ผลดีมากนะครับ
อ๋อบุ๋มต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยที่บุ๋มท้องในช่วงที่มีเพ
ครับครับ
มี pessary แล้วนะครับ
สลีแล้ว
ก็คือมีตัวเนี้ยนะฮะมาช่วยเลย
ค่ะช่วยชีวิตและความง่ายดายมากขึ้น
นะครับ ก็ขอขยายความนิดนึงแล้วกันนะครับตัว pessary เองเนี่ยก็เหมือนเป็นอุปกรณ์
ครับครับ ครับ
นะครับ ที่มีลักษณะจริงๆมันเหมือนถ้วยไหมครับอาจารย์หรือเป็นเป็นห่วง
เหมือนเหมือน ห่วงกลมๆ
ไปครอบ
เหมือนห่วงยางเหมือนห่วงยางนะ
นะครับ ไปครอบตัวปากมดลูกเอาไว้เพื่อไม่ให้ปากมดลูกเนี่ยมันเปิด
ปากมดลูกใช่ ฮะ
ก่อนเวลานะครับ
ใช่มันมีสองกลไก กลไกที่หนึ่งก็คือว่าพอสวมเข้าไปเหมือนแหวนเนี่ยครอบปากมดลูกทำให้ไม่เปิด
ครับ ครับ
แต่กลไกที่สองคือมันดันปากมดลูกให้เปลี่ยนมุม
อ่า ครับ
อันนี้สำคัญเพราะว่าปกติเนี่ยสมมติสมัยก่อนที่เราผูกใช่ไหมฮะ
ครับ
พอน้ำหนักเด็กเพิ่มขึ้นน้ำคร่ำเพิ่มขึ้นแรงกดมากขึ้น ถุงน้ำคร่ำก็จะแตกหรือเจ็บท้องแต่ห่วงเนี่ยดันปากมดลูกไปอีกมุมหนึ่ง
ครับ
งั้นเวลาที่แรงกดลงมาเนี่ย
อ๋อ ทำให้เปลี่ยนมุมที่จะรับแรงไปซะ
เปลี่ยนมุมที่จะรับแรงงั้นแรงที่แตกออกไปทำให้ pressure ลงมาน้อยลง
ครับ
นั่นทำไมถึงป้องกันได้ดีนะครับ
โอกาสก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับ
แหมก็ฟังดูแล้วก็เป็นนวัตกรรมต่างๆที่นำมาช่วยดูแล
ครับ
นะครับ แล้วนี้ระหว่างการตั้งครรภ์ครับอาจารย์ครับ คุณแม่เนี่ยควรจะมาพบคุณหมอเพื่อฝากครรภ์แล้วก็ตรวจติดตามเนี่ยบ่อยขนาดไหนครับ บางคนก็มาบ่อยมากนะครับ หรือบางท่านบอกว่าโอ๊ยต้องไปต่างประเทศตลอดมายากมากเลย เวลาที่เรามาตรวจเนี่ยครับสำคัญไหมครับ
สำคัญมากเลยฮะ
ครับ
สำคัญมาก คือคืออันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เปลี่ยนจากสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเนี่ย เวลามาฝากครรภ์ช่วงแรกจะไม่ค่อยได้นัดอ่ะ พอฝากครรภ์ปุ๊บมาปุ๊บ นัดอีกทีสามเดือน
ครับ
นัดอีกทีเดือนเดือนครึ่ง แล้วพอใกล้ๆคลอดนัดทุกสัปดาห์ ปัจจุบันเราเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ปัจจุบันเราเรียกว่า reverse pyramid ก็คือว่าตอนมาฝากครรภ์ครั้งแรกจะนัดถี่เลย
อ่า
นัดถี่ สาเหตุที่นัดถี่เพราะว่าเราจะหาภาวะแทรกซ้อน หาความเสี่ยง
ครับ
แล้วก็รีบป้องกันก่อนที่จะมีอาการเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อันแรกคือเมื่อไหร่รู้ว่าท้องรีบมาฝากครรภ์เลย
ครับ
เพราะว่าจะดูว่าอันที่หนึ่งทารกสุขภาพดีไหม ท้องในหรือนอกมดลูก
ครับ
หรือมีกี่คนอย่างนี้นะฮะมีกี่คนสำคัญ
ค่ะ
ควรจะ
มาก
สำคัญมาก
รีบได้ข้อมูลเพื่อเตรียมตัวให้ได้
สำคัญมากได้ข้อมูลนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็หาความเสี่ยงเช่นปากมดลูกสั้นไหม
ครับ
โอกาสเกิดคลอดกำหนดเยอะไหม เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงมดลูกตีบไหม โอกาสเกิดครรภ์เป็นพิษเยอะไหม
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะให้การป้องกัน นั้นช่วงแรกจะมาถี่หน่อย
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมาห่าง อย่างกรณีคุณบุ๋มเนี่ยจะซับซ้อนเป็นพิเศษ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าอันที่หนึ่งเป็นแฝด อันที่สองเป็นแฝดที่มาจากไข่ใบเดียวกัน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นแขกที่มาจากไข่ใบเดียวกันเนี่ยมีโอกาสที่
ครับ
แย่งอาหารกัน
ใช่เพราะเขาจะใช้
ใช้รกอันเดียวกัน
รกร่วมกัน
ใช่
ค่ะ
ทานอาหารจากแหล่งเดียวกัน
มันไม่ใช่แย่ง ไม่ใช่แย่งสอง แย่งสาม
ค่ะ
แย่งสามด้วยนะครับ
แย่งสาม ยิ่งต้องมอนิเตอร์ถี่ขึ้นนะครับ
ครับ ต้องถามคุณบุ๋มดีกว่าครับในช่วงที่พอหลังจากทราบว่าตั้งครรภ์แล้วให้ย้อนเล่าให้เราฟังกันนิดหนึ่งดีกว่านะครับตอนนั้นมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้างแล้วมาพบอาจารย์บ่อยแค่ไหนครับตอนนั้นครับ
ค่ะ ทุกครั้งที่คุณหมอทำนัดเนี่ยผมจะไม่พลาดเลยเพราะรู้ว่าสำคัญ
ต้องแบบถือเป็น priority ที่สำคัญ
ใช่แล้วอีกอีกกรณีเอ่ออีกเหตุผลหนึ่งที่รีบมาเพราะว่าเราคิดถึงลูก
อื
<laughs> เราอยากเจอเขา
ม อยากเห็นนะครับ
<laughs> อยากคุยอยากเห็นอยากรู้ว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยาก นะครับ
ก็มาพบคุณหมอตลอดแล้วก็เอ่อได้รับเอ่อรับทราบว่าพัฒนาการเขาเป็นยังไงแล้วก็สิ่งสำคัญคือคุณหมอก็จะแนะนำเราว่าให้พยายามหลีกเลี่ยงตรงนี้ให้เอ่อเหมือนกับว่าหลีกเลี่ยงการเอ่อทานอาหารที่เหมือนกับเผ็ดเกินไปหรืออะไรต่างๆเสี่ยง
ครับ ครับ เสี่ยงที่จะเกิดอาการท้องเสียหรือ
ท้องเสียใช่ค่ะ
อาการแทรกซ้อนต่างๆ
ใช่แล้วก็
แล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดเลย
อย่างดีค่ะอย่างดีแล้วก็บุ๋มเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือคุณหมอบอกอะไรมาบุ๋มค่อนข้างจะทำตามอย่างมีวินัย
ครับ ครับ ครับก็ผลลัพธ์ก็แน่นอนนะครับวิเศษที่สุดคือการรับผลทุกอย่าง
ค่ะ ใช่แต่บุ๋มโชคดีอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่คุณหมอบอกว่าบุ๋มมีพลาเซนต้าเดียวแต่ว่าลูกบุ๋มใช้สายสะดือแยกกันออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากที่ลูกบุ๋มได้รับสารอาหารเพียงพอ
ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ครับ
เพียงพอ
แล้วก็ถือว่าตัวค่อนข้างจะขนาดใช้ได้
โตโตเร็วใช้ได้
แล้วก็บอกลูกในครรภ์ว่าลูกสามัคคีกันนะคะ
นะครับมีอายุครรภ์ที่พอสมควร <laughs> อย่าแย่งกัน
อย่าแย่งกัน
sharing นะครับ
ใช่ค่ะ
sharing ตั้งแต่ในครรภ์นั่นเองนะครับแหมวันนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
สาระความรู้เต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะครับใครที่ชมอยู่ตอนนี้ไลฟ์ของเรานะครับมีคำถามก็ส่งกันเข้ามาได้เลยนะครับเรายังพูดคุยกันไปนะครับตั้งแต่เวลานี้ถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแต่จบแล้วนะครับใครที่ยังมีคำถามส่วนตัวอยากจะถามเพิ่มเติมนะครับที่ ไลน์แอดนะครับของสมิติเวชนะครับเรายังสามารถพูดคุยกันต่อได้นะครับก็จะมีการตอบคำถามจากท่านอาจารย์บุญศรีต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับก็แฮชแท็กไปได้เลยนะครับที่ไลน์ถามหมอนะครับแล้วก็พูดคุยกันต่อได้ครับเรามาคุยกันต่อดีกว่าครับท่านอาจารย์ครับในในพูดถึง
ค่ะ
World Prematurity Day แล้ว
ครับครับ
นะครับแน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ มีใครเกิดขึ้นนะครับผมเองก็เป็นคุณพ่อที่ลูกเป็น
อืมครับ
preterm มา
อืมครับ
ลูกผมก็คลอดตั้งแต่สามสิบสัปดาห์
อืม
บอกเลยครับคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องสนุกเลยตอนที่ลูกต้องอยู่ในตู้อบเป็นเวลานานๆนะครับอยากเรียนถามท่านอาจารย์บุญศรีนิดนึงดีกว่าครับว่าอะไรครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดไอ้ภาวะที่เด็กๆเนี่ยต้องออกมาเร็วกว่าปกติ
ใช่ อืมครับ อืม อือฮึ
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมาย
ครับในพูดถึงครรภ์เดี่ยวก่อนนะฮะ
ครับ
ครรภ์เดี่ยวเนี่ยเราคิดว่าสาเหตุหลักของการคลอดกำหนดคือมีการอักเสบ ในน้ำคร่ำ การอักเสบนี่เป็นการอักเสบส่วนใหญ่จะเป็นการอักเสบที่ไม่ติดเชื้อ
ครับ
ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า inflammation นะฮะ
ครับ
ส่วนน้อยจะเป็นการอักเสบที่ติดเชื้อเรียกว่า infection นะฮะส่วนครรภ์แฝดเอ่อตั้งแต่สองขึ้นไปเนี่ย
ครับ
กลไกจะไม่เหมือนกันละอันนี้สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการที่มดลูกมีการขยายตัวเร็วและมากเกินไป
ครับ
ทำให้มดลูกเกิดการบีบตัว
อ่า
และทำให้คลอดก่อนกำหนดนั้นนั่นทำไมการป้องกันถึงไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
การป้องกันในในในครรภ์เดี่ยวเนี่ยเราจะให้ยาไปลดการอักเสบก่อน แต่ในครรภ์แฝดเนี่ย เราใส่ห่วงทันทีเลยบวกกับการให้ยา
ครับ
นะฮะ
อืมครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่หลายคนสนใจมากนะครับก็แล้วก็หลายๆคนประสบกับปัญหาด้วยว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้อง ผ่าคลอดเร็วกว่ากำหนดหรือให้คลอดเร็วกว่ากำหนดก็คือเรื่องของครรภ์เป็นพิษนั่นเอง
อ๋อใช่
หลายท่านเนี่ยกังวลมากโดยเฉพาะคุณแม่ที่กำลังท้องอยู่ตอนนี้คุณบุ๋มได้ยินข้อมูลเรื่องนี้บ้างไหมครับเรื่องของครรภ์เป็นพิษ
เคยได้ยินแล้วก็ตรวจเอ่อสอบถามอาจารย์ตลอดว่ามีมีอะไรเกี่ยวข้องกับตรงนี้ไหมใช่ค่ะ
ครรภ์แฝดด้วยนะครับก็เพิ่มความเสี่ยงด้วยนะครับ
ใช่ปัจจุบันในครรภ์เป็นพิษข้อดีคือป้องกันได้ค่อนข้างดี
ครับ
นะฮะปัจจุบันเนี่ยเอ่อเราจะดูจากประวัติการตรวจร่างกายเลยเช่นอย่างคุณคุณบุ๋มเนี่ยนะฮะเป็นครรภ์แฝด
ครับ
แล้วเป็นเอ่อ น้ำหนักแม่ก็ขึ้นค่อนข้างเยอะ
อืม
โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดครรภ์เป็นพิษก็เยอะแล้วตอนที่เราวัดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงมดลูกเนี่ยปรากฏว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงมดลูกค่อนข้างเล็ก
ครับ
แล้วเราก็จะให้ยาเลยป้องกันตั้งแต่แรกซึ่งซึ่งจริงๆเป็นยาที่ง่ายๆคือแอสไพรินนะครับ
คือคุณบุ๋มก็จะได้รับ
แอสไพริน
ได้รับ
ได้รับแอสไพริน
ตั้งแต่ในช่วง
ตลอด
ตั้งแต่สิบสอง
เวลา
ค่ะ
สัปดาห์เลย
สิบสองสัปดาห์
ค่ะ
แล้วเราก็ให้มันนั่นเป็น factor หนึ่งที่ทำให้เด็ก โตตามเกณฑ์เพราะครรภ์เป็นพิษเนี่ยอันอันหนึ่งของครรภ์เป็นพิษคือถ้าเรา keep เด็กให้โตตามเกณฑ์เนี่ย
ครับ
โอกาสเป็นครรภ์เป็นพิษน้อยมาก
อืม
ครรภ์เป็นพิษต้องเริ่มจากเด็กไม่โตก่อนพอเด็กไม่โตปุ๊บเด็กก็จะสร้างฮอร์โมนมากระตุ้นแม่
ครับ
ให้แม่หลั่งอาหารไปให้เขาด้วยการกระตุ้นให้แม่ความดันสูงขึ้น แม่ก็จะเริ่มลดครรภ์เป็นพิษเพื่อ
เพื่อให้เลือดมามากขึ้นนั่นเอง
เพื่อให้เขาไฟมากขึ้นเพราะฉะนั้น
แต่เห็นผลดีจริง
ถ้าแม่ถ้าแม่ไม่ความดันสูงลูกก็จะแย่
ครับ
แต่ถ้าแม่ความดันสูงแม่จะเป็นครรภ์เป็นพิษนี่หลักการที่รักษาคุณบุ๋มคือต้องคีปเด็กบอกคุณบุ๋มตลอดเลยว่ายังไงต้องคีปเด็กให้โตตามเกณฑ์
ให้โตก็คือเป็นสัญญาณ
ๆค่ะ
อ่าอ่า
แรกว่าทุกอย่างโอเคเรียบร้อยดี
ใช่ความครรภ์เป็นพิษก็จะไม่มี
ค่ะ
ครับ
โอ้เรียกว่า
โชคดีค่ะ
เป็นรายละเอียดนะครับของวิชาการทางการแพทย์ที่
อ่า อ่า
มีการเจาะลึกเข้าไปมากขึ้นนะครับทำให้จัดการแล้วก็ดูแลได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับในช่วงนี้มีคำถามจากทางบ้านบ้างไหมครับตอนนี้นะครับ ถ้ามีคำถามก็สามารถถามสอดแทรกเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะครับก็หรือถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับเราจะไปพูดคุยกันต่อใน ไลน์ แอดสมิติเวชของเราก็ได้เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวขอเล่าเสริมนิดหนึ่งได้ไหมครับคือตอนตอนนี้เนี่ยทางสมิติเวชเราเริ่มมาปีครึ่งแล้วเริ่มโปรแกรมป้องกันคลอดก่อนกำหนดอย่างที่บอกบอกโอ๊คว่าเรามีการซักประวัติมีการวัดปากมดลูก
นะครับ ได้เลยครับอาจารย์ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อเมื่อตอนกลางปีตอนประชุมวิชาการของโรงพยาบาลกรุงเทพใหญ่
ครับ
เราก็เอาผลงานของเราไปเสนอ ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยอัตราคลอดก่อนกำหนดในประเทศไทยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ครับ
ของสมิติเวชเราปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าก็จัดการดูแลแล้วก็ลดลงได้จริง
ห้าเปอร์เซ็นต์ต่ำมากจากการดูแลที่ดีใช่
ครับ
ซึ่งซึ่งดีดีกว่าเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วอย่างอังกฤษฮ่องกงก็
ครับ
ยังเกินเรานะฮะดังนั้นการการป้องกันง่ายๆดีๆเนี่ยเราลดการคลอดกำหนดลงได้
ครับ
เยอะมากนะครับ
นะครับ ก็แน่นอนเป็นเหตุการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็ปัจจุบันก็สามารถจัดการและก็ดูแลป้องกันได้ด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์และการดูแลนั่นเองนะครับ เอาละครับส่งท้ายกันนิดนึงดีกว่าก่อนจะหมดเวลาของไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับที่คุณบุ๋มก่อนเลยดีกว่านะครับมีอะไรอยากจะฝากให้กับคุณแม่ที่ชมไลฟ์ของเราตอนนี้หลายคนอาจจะมีความกังวลโดยเฉพาะคุณแม่ที่
ค่ะ
อยู่ในวัยเดียวกันแล้วก็มีครรภ์แฝดเหมือนกันด้วยคุณบุ๋มมีอะไรอยากจะฝากให้คุณแม่ไหมครับ
ได้ค่ะ คือในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยนะคะ บุ๋มเชื่อว่าคุณแม่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ใส่ใจตัวเองอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเครียดเกินไป สามารถปรึกษาคุณหมอที่เรา ดูแลเราได้นะคะ เราจะได้รับความคำแนะนำที่ดีแล้วเราก็รู้วิธีในการป้องกันทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็จะสบายใจขึ้น แล้วก็อารมณ์ดี อาหารดี บำรุงออกกำลังกายดี ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบหมดเลย ทำให้ วันนี้เนี่ยพอคลอดลูกออกมาแล้วเรารู้สึกสำเร็จแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็อย่ากลัวจนเกินกว่าเหตุ
ใช่ค่ะ
นะครับทำไปตามขั้นตอนนะ ครับ
step by step
step by step นะครับความกังวลไม่มีประโยชน์เลยถ้าหากว่าไม่ได้นำมาถึงสิ่งอื่นๆที่เรานำมาดูแลต่อเนื่องนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับทางท่านอาจารย์บุญศรีบ้างดีกว่าครับมีอะไรอยากจะฝากกับคุณแม่ทุกๆท่านรวมถึงคุณพ่อด้วยดีกว่าครับที่กำลังจะเป็นคุณพ่อมือใหม่ในไม่ช้าครับผม
อาจจะฝากไว้นิดนึงคือปัจจุบันเนี่ย เทรนด์ เราจะเน้นเรื่องการคลอดค่อนข้างมากนะฮะ
ครับ
คนมาฝากท้องครั้งแรกเลยเพิ่งประจำเดือนขาด มาถึงก็ถามว่าจะคลอดยังไงนะ จะคลอดเองได้ไหมนะฮะ
ครับ
คือคือเราอย่าเพิ่งไปถึงตอนนั้นนะฮะ
ครับ
สิ่งสำคัญคือทำยังไงให้การตั้งครรภ์ ดำเนินไปโดยไม่มีภาวะแทรกซ้อน
ครับ
แล้วถึงตอนนั้นค่อยมาคิดว่าจะคลอดยังไงนะฮะเพราะว่าถ้าการตั้งครรภ์ไม่มีภาวะแทรกซ้อนเนี่ยจะคลอดยังไงก็ไม่ได้ต่างกันดังนั้นสำคัญสุดเหมือนคุณหญิงบอกนะฮะดูแลตัวเองให้ดีนะฮะมาพบแพทย์ตามนัด
ครับ
มีปัญหาอะไรรีบมาทันทีแล้วเราจะช่วยกันแก้ไขได้นะครับครับ
ครับ แน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับว่าพอทราบว่าตั้งครรภ์แล้วนะครับอย่าเพิ่งมองไปที่จุดจบก็คือการคลอดนะครับระหว่างทางสำคัญมากจริงๆครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีสูตินรีแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์มาดูแลทุกๆท่านนั่นเองนะครับเพื่อให้การตั้งครรภ์นั้นสมบูรณ์ที่สุดและก็ลดความเสี่ยงต่างๆให้มากที่สุดนั่นเองนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าไลฟ์สมิติเวชของเราวันนี้เนี่ยนะครับได้สาระความรู้เต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะครับใครที่มีปัญหาข้อสงสัยนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปที่ ไลน์ แอดของเราได้นะครับที่ แอท สมิติเวชนะครับมาพูดคุยกับท่านอาจารย์บุญศรีได้ท่านอาจารย์ยัง standby ถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับและวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับวันเสาร์นี้นี่เองนะครับเป็นวัน World Prematurity Day นะครับหรือว่าวันทารกคลอดก่อนกำหนดโลกนั่นเองก็หวังว่าจะเป็นวันที่ย้ำเตือนให้ทุกท่านเอาใจใส่นะครับในลูกน้อยในครรภ์ให้มากขึ้นนั่นเองครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับหมดเวลาของสมิติเวชไลฟ์แล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์บุญศรีนะครับและก็คุณหญิงด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
พบกันใหม่นะครับกับไลฟ์ของ Samitivej Club นะครับเจอกันทุกเดือนนะครับโอกาสหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามในเพจ Samitivej Club ของเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี